สวัสดีครับ ช่องลุงใจกล้านะครับ วันนี้ลุงใจกล้าพา เพื่อนนะครับมาไหว้สักการะที่วัดไผ่ล้อมนะครับ อันนี้คือวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับ เริ่มต้นจากลุงกสักการะลุงใจกล้ามาสักการะท้าวเวสสุวรรณที่ศาลานี้นะครับ เดี๋ยวลุงใจกล้าจะไปสักการะท้าวเวสสุวรรณที่หน้าโบสถ์นะครับ ที่เห็นนั่นนะครับ <coughs> นี่วัดไผ่ล้อมนะฮะจังหวัดนครปฐมนะฮะหลาย ๆ ท่านคงทราบดีนะครับ ว่าวัดนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง มีข่าวดังอยู่เรื่อย ๆ นะครับ นี่นะครับ นี่คือวัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม นะครับ ค่อยๆถ่ายไปนะครับ ค่อยๆเรียนเรียนรู้ไป นะครับ ความสวยงามของวัดนะครับ ใช้ได้เลยครับ มีองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านหน้านะฮะสององค์นะครับ เป็นสี ทรงสีเขียวกับสีแดงนะครับ ซึ่ง ใครเกิดปีไหนวันไหน นะครับ ก็ต้องถูกโฉลกกับสีนั้น ๆ นะครับ ลุงใจกล้าก็จำไม่ได้นะครับ ว่าวันไหนวันวันไหนสีอะไรนะครับ อันนี้วัดไผ่ล้อมนะฮะ เห็นนะครับ สวยงามครับ วัดสวยงามมากครับ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจมาเที่ยววัดไผ่ล้อมก็มานะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ เลยโรงพยาบาล ศูนย์นครปฐมมาเล็กน้อยอยู่ซ้ายมือนะครับเลี้ยวเข้ามาที่จอดรถกว้างขวางครับ สวยงามครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยวลุงใจกล้าจะพาไปดูในโบสถ์นิดนึงนะครับ อันนี้ลุงใจกล้าจะพามาดูในโบสถ์นะครับ เพื่อน เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยมาก็น่าจะมา เที่ยวสักการะบูชานะครับ เป็นการทำบุญนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือในโบสถ์นะครับ สวยงามมากครับ ลุงใจกล้าเพิ่งมาวัดนี้เป็นครั้งแรกนะครับ จริงๆลุงใจกล้าเป็นคนนครปฐมแต่ไม่เคยมา ในโบสถ์วัดนี้เลยนะครับ ได้แต่ผ่านไปผ่านมานะครับ คลิปนี้ลุงใจกล้าก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ลุงใจกล้าด้วยนะครับ